สวัสดีครับ มื่อนี้ครับติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ สิบสองโวลต์นะครับ มื่อนี้ก็ ปั๊มน้ำตัวนี้ สิบสองโวลต์ครับซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยกว่าบาท มาติดตั้งอันนี้บ่อยนะครับตั้ง ข้างในเป็นมันครับ สายยางก็ออกสองบอสองทาง ตัวนี้ออก โซลาร์เซลล์ครับ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ห้าแอมป์สิบเจ็ดโวลต์นะครับ ติดตั้งไว้ก็ใส่ปากคีบ ครับตัวนี้ตัวตรงเลยนะครับ นี่แดดไปได้สูบน้ำได้วันนั้นนะครับ ครับกับมีสายางครับ มีสายางครับ สายางตัวนี้นะครับก็ ซื้อมาในราคาห้าสิบบาท นะครับ โอ้ยาวครับ นี่นะครับ เอาบาทบางก่อนครับว่าเสียเท่าไหร่ นึงก็ผมจะตรงผมจะลงน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ลงน้ำ ลงน้ำอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เอาตัวน้ำเบิดไกลนะครับ ตัดประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ กันไก่กับตัด ก็ประมาณนี้เอาแล้วครับ นี่ครับกับ สีชับครับเตรียมห้องน้ำครับ ข้างนี้ก็นะครับเจ้านี้ก็นี่ก็ม้วนไปตามปกติแล้วเขาก็สูบไปไปเลยนะครับ ครับ ขออย่าติดตั้งก่อนนะครับก็ แต่เพื่อผมจะทำได้เบื้องไม้นะครับ ครับ หัวกะโหลกครับตามแท่นเลยเอ่อ เฮ็ดด้วย พะเยอผ้าเขียว คอกม้วนนะครับ ครับกับต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อขอข้างนั้นนะครับ นะครับ ต่อเขามองสิต่อเขาตัวนี้น้ำเขา น้ำเขานะน้ำออกนะครับ ครับมาทดลองเลยว่าจะขึ้นมาครับ ใช้ยางล้างน้ำก่อนนะครับ ครับ เอ่อลองมันก่อนนะครับ อยู่ว่าจะกระซ้างครับ ฉีดไปก่อน พอติดนะครับ ไฟพอ ตอนนี้แดดจะพันแห้งครับเข้ากับ รายละเอียดไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันแห้งเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งครับ ไปกันนะครับ ติดแล้วนะครับ เออ ไปแล้ว ก็รอแดดแห้งก่อน นี่แดดกำลังอ่อนครับ แสงไม่ค่อยมี แดดประมาณนี้นะครับ รอแดดนะครับ ครับ รอแดดก่อนนะครับ แดดมากเลยนะครับนะครับ ขูดน้องนา ตอนนี้ปลูกมาปลูกผักเรียบร้อยแล้วนะครับ ผักโขกเออเออเออ ครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ น้ำนี่ไหลแรงมาก ไหลแรงมากเลยครับน้ำนี่ นี่น้ำจากโซลาร์เซลล์นะครับ น้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับ แรงมากเลยครับ ตอนนี้เวลา ตอนนี้ อะไรปะ นี่แค่ สี่โมงสี่สิบห้าเองครับ แดดน้ำแดดแรงๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ทำงานหนักเลยทำงานมากครับ โซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ เอามือไปใส่มันก็ดับ ครับ มันใช้ต่อตรงกับแผงโซลาร์เซลล์ ดูครับมาดูน้ำที่ไหลครับ อันนี้ครับประมาณสูง สองเมตรครับสบายสบายเลยครับ ให้ดูกันครับ น้ำน้ำไหลแรงนะครับตอนนี้ เที่ยงประมาณสี่ตอนสี่โมงสี่สิบหกนะครับ น้ำมีไหลแรงนะครับ จะลองเอา มือบ้างไหมนะครับ ปรับแล้ว เอาเจ้ามือออกนะครับ เอามือออกแล้วครับ ถ้าใส่ปุ๊บคือดับ มีเสียงมอเตอร์ใช่ไหมโอเคครับ ประมาณนั้นครับ แรงๆนี้มันยิ่งน้ำไหลดีครับ ผมทำโคกหนองนาโมเดลครับเล็กๆครับ แต่น้ำแค่นี้ก็พอใช้แล้ว ไม่แรงนะครับ ปั๊มประมาณหนึ่งร้อยกว่าบาทคุ้มมากครับ บางแค่นี้ก็ ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มตัวนึงครับใช้งานไม่ได้ ปั๊มน้ำครับ น้ำไหลแรงมากเนาะ ฉีดได้ไกลมากครับ นู่นเลย จะลองจะลอง จะลองขึ้นน้ำสูง ครับน้ำไหลแรงเลย จากแท่งแท่งน้ำตัวนี้ครับ จากตัวนี้ตัวนี้ขึ้นไปครับ ประมาณสองเมตร มาถึงปากตรงถังตรงนี้ครับ ดูประมาณสองเมตรครับ ครับมาเลยครับ โอ้สองเมตรสบายสบายครับ ตรงนี้ครับสายยางยาวประมาณ สายยางไหมครับนี่ ยาวประมาณ สิบประมาณห้ายาวประมาณห้าเมตรนะครับเอายาวได้สบายสบายเลยนี่ นี่ครับ น้ำประมาณสายยางประมาณห้าเมตรนะครับเอาได้สบายสบายเลยครับ น้ำนี้มาจากน้องนะครับ อันนี้น้ำนี้มาจากน้องครับ น้ำนี่แดดจะจัดครับน้ำไหลแรงมาก ครับ ก็ ทีนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ต่อไปก็ แค่นี้ครับ